เราอยู่กันที่นี่เลยครับ งาน TFBO Thailand Franchise and Business Opportunity 2024 ผมจะต้องสัมภาษณ์ใครดีครับเนี่ย
อาจจะไม่ได้คุยวันนี้
<laughs> แค่เห็นชื่อแบรนด์ก็รู้สึก feel good แล้วฮะ แบรนด์มีความสุขเนี่ย โอ้ ทุกคนฮะ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านขนมร้านโปรดของผมเลยฮะ นี่ฮะ อีกหนึ่งตัวเลือกไปคู่กันเลยเนาะสองตัวนี้
แนะนำนะครับ ไปคู่กันได้เลยฮะ
นี่สองตัวนี้ไปคู่กันได้เลย
ทั้งตู้น้ำมันและตู้
สวัสดีครับ วันนี้ลงทุนแฟรนไชส์นะครับ เราอยู่กันที่นี่เลยครับไบเทคบางนานะฮะกับงาน TFBO นะครับ Thailand Franchise and Business Opportunity 2024 นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับมีแบรนด์แฟรนไชส์ที่น่าสนใจและน่าลงทุนนะครับจาก 7 ประเทศทั่วโลกเลยครับก็ต้องบอกว่ามีทั้งแฟรนไชส์ทั้งใหม่ๆนะครับที่มีไอเดียดีๆ และก็แฟรนไชส์เก่าๆที่อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหนี่แหละเราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับซึ่งจะจัดขึ้นนะฮะตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าภายในงานจะมีแฟรนไชส์ไหนที่น่าสนใจกันบ้าง ตามผมมาเลยฮะ ไป โอ้โห เดินเข้ามาไม่กี่ก้าวทุกคนต้องบอกว่าได้กลิ่นแล้วก็รู้สึกหิวทันทีเลย
ครับผม
วันนี้ต้องขออนุญาตสอบถามนะว่าโอซาวะราเมนเนี่ยคืออะไรแล้วก็มีจุดขายยังไงบ้างครับ
โอเคโอซาวะราเมงนะครับเราเป็นราเมงญี่ปุ่นแท้
ครับผม
นะครับ100%จากที่ยามานาชินะครับ
เป็น original
original เลยนะครับ
สาขาของโอซาวะราเมนเนี่ยตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับ
โอ้ตอนนี้เราเกือบ80แล้วครับ
จริงเหรอฮะ
ทั่วประเทศไทยฮะ
ทั่วประเทศเลย
ใช่ครับ
ถามหน่อยได้ไหมครับว่า signature ของโอซาวะราเมนเนี่ยอะไรครับ
ครับ signature ของเราคือ 1 เรามีทีมงานญี่ปุ่นที่เป็น support อยู่หลังบ้านจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ100%
ครับ
R&D ที่เป็นทีมงานญี่ปุ่น
ครับ
นะครับรวมถึง recipe ทุกอย่างมาตรฐานทุกอย่างอาหารรสชาติญี่ปุ่นแท้ 100%
ถามถึงเรื่องที่ทุกคนน่าจะอยากทราบในเรื่องของการลงทุนแฟรนไชส์ฟรีเท่าไหร่ฮะ
ครับ ค่าแฟรนไชส์ฟรี 500,000 บาทครับสัญญา 3 ปี ครับเฉพาะในงานนะฮะ
แล้ว เฉพาะในงานนี้
เฉพาะในงานนี้
เฉพาะในงาน TFBO นะทุกคนนะฮะแล้วในส่วนของจุดคุ้มทุนเลยฮะ
ครับ ครับ return เราอยู่ที่ 18 เดือนครับแต่ว่าเร็วสุดตอนนี้ที่มีสาขาทำได้อยู่ที่ 6 เดือน
นอกจากในเรื่องของราคาที่เป็น offer พิเศษแล้วในงาน TFBO ยังมี
ครับ
offer อื่นๆอีกไหมฮะ
จริงๆเรามีเรื่องของการควบคุมมาตรฐานนะครับเราจะมีเรื่องของการตรวจ
ครับ
QSC นะครับเรื่องของการ retraining ให้นะครับรวมถึงเรื่องของ seasonal เมนูใหม่ๆ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์นะครับที่น่าสนใจมากๆงั้นผมขอ1 ใบเลยฮะ
ครับ ได้เลยครับพี่ยินดีเลยครับ
โอ้นี่เลยฮะ
ครับผมดีไซเนอร์แล้วก็ทีมงานหลังบ้านเรา นะครับ
นี่ครับเป็น original ราเมนนะฮะจากญี่ปุ่นเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะใครที่สนใจอยากจะมีร้านราเมงเป็นของตัวเองกับโอซาวะราเมงนะครับ
original เลยครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งแบรนด์แฟรนไชส์นะครับที่ต้องบอกว่าอมตะมากๆชายสี่บะหมี่เกี๊ยวนะครับสวัสดีครับพี่ต่อครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้พี่ต่อก็มาเปิดบูธแฟรนไชส์นะครับขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับวันนี้ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวมีอะไรที่น่าสนใจมานำเสนอให้กับนักลงทุนที่มาเดินในงานบ้างฮะ
ราคาเต็มของตัวแฟรนไชส์เนี่ยนะครับอยู่ที่
ครับผม
88,888 บาท
โอ
แต่ถ้าจ่ายเงินสดนะครับ
้
เราจะลดให้ 10% จะเหลืออยู่ 79,999 บาท
ครับ
ส่วน option ที่ 2 ก็คือเราสามารถผ่อนได้ดาวน์ 50% คือ 44,444 แล้วก็ผ่อนงวดกับทางบริษัทแค่เดือนละ 4,444 10 งวดนะครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดมาลงชื่อที่บูธเรานะครับเรามีโปรโมชั่นเสริมคือ
ครับ
8,888 ตัวนี้เป็นค่าสินค้านะครับ พวกหมูแดงหมูบดอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมขายนะครับ
ครับ
แล้วของเรามีการหาทำเลทองให้ด้วย จะมีทีมเซลล์ทั่วประเทศนะครับ ลงพื้นที่ดูทำเลให้
ตัวชายสี่บะหมี่เกี๊ยวเนี่ยเราทราบดีอยู่แล้วมีเมนูประมาณไหนบ้างในงานนี้เราจะมีเมนูอะไรใหม่ๆที่จะมานำเสนออีกไหมครับ
ถ้าเป็นตัวชายสี่นะครับ เราจะมีเสริมทั้งพวกบะหมี่เป็ดย่าง
ครับโอ้
หมูกรอบชาชูตัวนี้เสริมเข้ามาได้
ครับ
ซึ่งทางบริษัทมีอบรมให้
อืม
สามารถไปอบรมที่บริษัท 2 วันฟรี มีที่พักให้ จะสอนจนลูกค้าทำเป็นทุกอย่างตั้งแต่เปิดร้านยันปิดร้าน
โอ้ ก็เนี่ยแหละฮะต้องบอกว่าครบวงจรจริงสำหรับชายสี่บะหมี่เกี๊ยวใครสนใจนะครับนี่เลยครับวันนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้วในงาน TFBO นะครับเดี๋ยวผมขอ
ครับ
ไว้หน่อยนะฮะสักหนึ่งใบ
ครับได้ครับยินดีครับ
นี่เลยทุกคนใครสนใจนะครับตามนี้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเขามีเมนูใหม่ๆด้วยนะครับใครอยากดูเต็มๆมาติดตามในงานได้เลยครับ
ค่ะ
พูดถึงจุดแข็งของกาแฟพันธุ์ไทยหน่อยอะไรคือจุดแข็งและจุดเด่นของกาแฟพันธุ์ไทยครับ
กาแฟของเราเนี่ยเน้นวัตถุดิบชั้นดีเลยจากท้องถิ่นในประเทศไทยเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนผสมหลักเมนูของเราเนี่ยมีความหลากหลายมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเมนูกาแฟนะคะแล้วก็เมนูที่ไม่ได้มีส่วนผสมหลักของกาแฟก็คือเราจะตอบโจทย์ในทุก
ครับ
generation เลยนะคะ
ถามหน่อยครับวันนี้แฟรนไชส์ฟรีเท่าไหร่ครับตอนนี้
มี 3 รูปแบบนะคะ
ยังไงครับ
ก็จะมีในส่วนของรูปแบบตัว kiosk จะเน้นพื้นที่ประมาณไม่เกิน 15 ตารางเมตรนะคะ
อืม
จะเห็นกลุ่ม kiosk เนี่ยได้หลักๆอยู่ในห้างสรรพสินค้าหรือว่าโรงพยาบาลนะคะต่อมาเป็นรูปแบบของ
ใช่ใช่ ครับผม
built-in เป็นอาคารพาณิชย์
อืม
ที่มีโครงสร้างอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็มาดีไซน์ในเรื่องของ exterior แล้วก็ interior เข้าไปนะคะ
ครับ
อันนี้ลงทุนจะอยู่ที่ประมาณ2ล้าน5
2.5 ล้าน
สุดท้ายแบบ standalone ค่ะก็จะเป็นที่ดินเปล่าเลยแล้วเราก็มีการสร้างร้านกาแฟบนที่ดินเลยเนี่ยพื้นที่จะใช้ประมาณ
อืม
60 ตารางเมตร ลงทุนอยู่ประมาณ3ล้าน6ค่าแรกเข้าก็จะมีค่าแฟรนไชส์ฟรี
ครับ อืม
จากสัญญา 6 ปีจะอยู่ที่
6 ปี
150,000 บาท
อืม
แล้วก็จะมีค่าดำเนินการก่อนการเปิดร้านก็คือในส่วนของตัว
ครับ
training และตัว set up จะอยู่ที่ 80,000 ค่าออกแบบอีก 50,000 ค่ะแล้วก็ค่าประกันแบรนด์อีก
50,000
200,000
นี่ฮะทุกคนใครที่นะครับอยากได้ร้านกาแฟนะฮะที่หนึ่งเลยนะสนับสนุนในเรื่องของเกษตรกรไทยใช้ผลิตภัณฑ์ในประเทศไทยก็นี่เลยครับแนะนำกาแฟพันธุ์ไทยวันนี้ขอบคุณพี่เพียงด้วยนะครับนี่ครับผมอ้าวเสร็จพอดีเลย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ได้หรือยัง
ได้กาแฟนี่ฮะทุกคน อันนี้อะไรนะฮะ พันไทยเลเวอร์ที ใครสนใจนะครับ มาได้เลยฮะ และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับ The Waffle นะครับเราอยู่กับคุณตูนนะครับคุณตูนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณตูนเป็นเจ้าของแบรนด์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ จริงๆ ตูนเป็น Gen 2 ก็คือ The Waffle ค่ะ ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 20 แล้ว เราเป็นเหมือนกับว่า number one brand ของใน part ของ Waffle แล้วก็
ครับ
ทาง The Waffle ค่ะ จริงๆ แล้วเราเป็นร้านแฟรนไชส์ Waffle ขนาดเล็กแล้วกันเนาะเริ่มต้นที่หน้ากว้างแค่แบบ
อืม
2 เมตร แล้วก็สามารถ operate ขาย Waffle ของเราได้แล้วค่ะ ใช
ณตอน่นี้ครับ The Waffle มีทั้งหมดกี่สาขาครับจากทั่วประเทศ
มี 60 กว่าสาขาทั่วประเทศ
คราวนี้ครับขออนุญาตสอบถามในเรื่องของค่าใช้จ่ายการลงทุนอย่างแฟรนไชส์ฟรีอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ค่าแฟรนไชส์เงินลงทุนเริ่มต้นที่ 250,000 บาท
อืม
ใช่ ก็จะเป็นได้ kiosk หน้ากว้างประมาณ 2 เมตร ได้วัตถุดิบอุปกรณ์รวมถึง training ด้วยทั้งหมดเลย
ก็คือคุณเอาเงินมาให้เรา 250,000 บาท
ใช่
ก็เอาระบบเอาร้านเอาอะไรไปทุกอย่างเลย
ใช่ใช่ก็จะมีระบบการจัดการมี operation ภายในร้านเรา
ครับ
train ให้หมดทั้งหมดเลยค่ะ ใช่
จุดคืนทุนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
average จะอยู่ที่ประมาณ 8 เดือน แต่ว่าต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับหลาย ๆ factor เนาะไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าค่าแบบค่าแรงค่าอะไรต่าง
อืม
ๆ เลยรวมถึง
อืม
traffic ด้วยแต่ในแต่ละ
ครับ
location มันก็แบบไม่เหมือนกัน
สอบถามหน่อยในงานปีนี้ TFBO ครับวันนี้ The Waffle เนี่ยมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอบ้างครับ
แต่ก่อนเนาะเราอาจจะแบบมีแต่วอฟเฟิลที่มันเป็นแบบเมนูหวานธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เราก็เริ่มพัฒนาค่ะมีครอฟเฟิลด้วยที่ทำจากแป้งครัวซองซึ่งอันเนี้ยค่ะครอฟเฟิลของเราอะค่ะใช้เนยนำเข้าแท้จากนิวซีแลนด์แล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะเป็นวอฟเฟิลแซนด์วิชคือเหมาะสำหรับเป็นอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยคนแบบบน
อ่า ครับ อืม ครับ
BTS ก็สามารถแบบเหมือนทานเป็นอาหารเช้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะใครสนใจอยากลงทุนติดต่อได้ทางไหนบ้างครับคุณ
ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 081 ค่ะ 351 3138 ค่ะ หรือว่า
อ่า
Line Official ก็ได้ค่ะ @thewafflethailand ค่ะ
ใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณคุณตูนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
น่ากินมาก โอ้โหต้องบอกว่าเดินมาสีสันสะดุดตาสุดๆเลยฮะกับแบรนด์นี้คอลลาที
คอลลาทีค่ะ
เอาต้องพูดออกเสียงไงนะ
คอลลาท
คอลีลาทีขออนุญาตสอบถามได้ไหมครับว่าทำไมต้องชื่อว่าคอลลาทีฮะ
ได้ค่ะ คอลลาทีนะคะ มาจากคอลลาเจนค่ะ ที่เราเลือกผสมลงไปค่ะ ร้านเราเป็นชานมไข่มุกผสมคอลลาเจน เจ้าแรกในประเทศไทย
ขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับใครที่สนใจอยากจะลงทุนในธุรกิจตัวนี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นยังไงบ้าง
เริ่มต้นเพียง 99,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ก็คือกำเงินมา 100,000 เนี่ย
ถูกมากเลย เต
มีทอนกลับไป
รียมตัวเลยค่ะ มีทอนด้วยนะคะค่ะ
ใน 99,000 บาทเนี่ย ทางคอลลาทีเนี่ยมีอะไรให้บ้างครับ
ทางเรานะคะมีอุปกรณ์สำหรับการเปิดร้านค่ะ training ให้ฟรี การตลาดออฟไลน์ออนไลน์เราดูแลให้ตลอดสัญญาเลยนะคะ เรียกได้ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยนะคะ อย่างส่วนแบ่งทางการตลาดไม่มีแน่นอนค่ะ
ครับ
แล้วก็ค่าธรรมเนียมรายเดือนรายปีฟรีหมดเลยนะคะ
โอ้เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นในร้านนอกจากตัวไข่มุกสีชมพูแล้วเนี่ย
ค่ะ
อันนี้มีไอศครีมด้วย
ใหม่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวกันปีนี้เลยค่ะเป็นไอศครีม
ครับผม
soft serve นะคะ ผสมคอลลาเจนและก็ตัวฮอกไกโด milk ค่ะ
ก็จะเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งไหมฮะ
ใช่ค่ะ แพ็กเกจสำหรับไอศครีมนะคะ เรามีทำเลทองพร้อมเปิดที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศ
โอ้ อ่ะแถวๆบ้านคุณผู้ชมนะฮะ
และ
ใครที่มี 7-Eleven ร้านสะดวกซื้อที่ traffic ดีๆ ตัวนี้น่าไปลงมากๆนะครับอ่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ใครสนใจคอลลาทีติดต่อได้ทางไหนฮะ
สามารถติดต่อนะคะได้ที่แฟนเพจ Facebook ค่ะคอลลาทีไทยแลนด์หรือว่าที่ Line แอดนะคะคอลลาทีไทยแลนด์นั่นเองค่ะ รีบมากันเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าภายในงานนี้ส่วนลดสูงสุด 50,000 ค่ะ
โอ้โห ต้องมาเลยนะทุกคนในงาน TFBO ในปีนี้นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณปุ้ยด้วยนะครับเราอยากสวัสดีคร
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สัวัสดีค่ะ
บ เดี๋ยวไปดูอื่นต่อฮะโอ้โหสวยน่ารักมาก โอ้ทุกคนฮะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านขนมร้านโปรดของผมเลยฮะกับ Bake a Wish นะฮะเป็นร้านที่ได้กลิ่นอายในเรื่องของความเป็นญี่ปุ่นนะครับอ่ะวันนี้เราอยู่กับอันนี้พี่อะไรครับสวัสดีครับ
ปุ้ยค่ะ
พี่ปุ้ยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตสอบถามได้ไหมครับ ถ้าอยากจะลงทุนในแฟรนไชส์ของ Bake a Wish
ค่ะ
เริ่มต้นเท่าไหร่ฮะ
ปีนี้นะคะ พิเศษเราปรับขนาดพื้นที่ลงค่ะ ให้เล็กขึ้น ลงทุนน้อยลงค่ะตอนนี้เราจะอยู่ที่พื้นที่
อืม
10-15 ตารางเมตรนะคะ อยู่ที่ 1.2 ล้านถึง 1.5 ค่ะ ตัวสัญญานะคะจะอยู่ที่ 3 ปีต่อ 3 ปีอัตโนมัติเลยค่ะ ก็เท่ากับว่าคุณลูกค้าในระหว่าง
ครับ
3 ปีแรกคุณลูกค้าดำเนินกิจการดีอย่างเงี้ยค่ะ ต่ออีก 3 ปีหลังอัตโนมัติเลยค่ะเท่ากับคุณลูกค้าลงทุน
อืม
300,000 ในสัญญาแฟรนไชส์ถือสัญญาเราได้ 6 ปีเลยค่ะ
แล้วเรื่องการ management การ training
ค่ะ ทางเรามีทีม training ให้นะคะ ลงให้หน้างานเลยค่ะ 2 อาทิตย์ค่ะ
ก็เรียกว่าครบ
14 วันใช่ค่ะ
อ่า
training ตั้งแต่เด็กที่ยังไม่เป็นอะไรเลยจนเก่งเลยค่ะ
ครับ
สามารถขายของได้
อ๋อ
packing ได้ค่ะ บริการลูกค้าได้หมดเลยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าติดปีกให้เลย
ใช่ค่ะเน้น
นะครับ
service ให้เลยค่ะ <laughs> ค่ะ
โอ้สุดยอดมากนะฮะอ่ะใครสนใจสามารถติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
ทาง Facebook Bake a Wish Japanese Homemade Cake ค่ะ แล้วก็ Instagram TikTok search ชื่อเดียวกันได้เลยนะคะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่ปุ้ยด้วยนะครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ผมโกยกลับบ้านได้เลยไหม
ได้เลยค่ะ <laughs>
น่าเอาไปหมดเลย <laughs> โอ้โห เห็นแล้วอยากจะสั่งอย่างละ1 1 1 1เลย
เอาเลยไหมคะ
เอาเลยฮะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไผ่ครับ
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ไผ่ครับช่วยแนะนำหน่อยครับว่าโตโร่ฟรายคืออะไรครับอ่ะให้พี่ไผ่
ค่ะโตโรไฟนะคะ product ของเราอะค่ะ เป็นเฟรนช์ฟรายยาวยาว 1 ฟุตทุกแท่งค่ะ แล้วก็ราดด้วยชีสหลายรสชาติเลย อร่อยทุกรสชาติค่ะ
คราวนี้เนี่ยเห็นว่าโอ้โหมีรสชาติที่เป็น best seller ด้วยมีตัวไหนบ้างครับ
ใช่ ถ้าเกิดว่าให้แนะนำเลยอะค่ะ product ที่ขายดีที่สุดของเราค่ะ เราเรียกว่า Signature Mix นะคะ
ครับ
จะประกอบด้วย Spicy Cheese Onion Cheese แล้วก็ Original Cheese ค่ะ
ถ้าจะลงทุนเนี่ยลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
ค่าธรรมเนียมเราราคาเดียวค่ะ 988,000 บาท ไม่รวมค่าก่อสร้างนะคะ เฉพาะในงาน TFBO ค่ะ เราแถมไปเลยกับวัตถุดิบในช่วงเปิดร้านมูลค่าถึง 50,000 บาทค่ะ
ในปีนี้มีอะไรใหม่ๆมานำเสนอให้กับนักลงทุนบ้างครับ
ในปีนี้แน่นอนเรามีการออกรสชาติชีสใหม่อีก 2 รสชาติค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังมี product อื่นๆ น้องใหม่ตามมาอีกมากมาย แต่ขออุบไว้ก่อนค่ะ มากมายจริง
ถามเลยว่าตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับ
ๆ ตอนนี้มี 16 สาขาในประเทศไทยนะคะ แล้วก็จะแอบไปมีสาขาในต่างประเทศภายในปีนี้ด้วยค่ะ
พอจะ commitment ได้ไหมครับว่าจุดคืนทุนของโตโร่ฟรายอยู่ที่ประมาณกี่เดือนกี่ปีครับ
ไม่เกิน 2 ปีแน่นอน
ใครสนใจติดต่อได้ทางโซเชียลเลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ Facebook TikTok Instagram ค่ะ เจอเราทุกที่เลยค่ะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่ไผ่ด้วยนะครับใครสนใจของอร่อยๆแบบนี้เนี่ยพลาดไม่ได้กินได้ทุกที่ทุกเวลาเนาะสวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนครับเวลาใครที่ทำงานออฟฟิศนะฮะน่าจะคุ้นกับแบรนด์นี้เป็นอย่างดีกับ Office Mate นะครับขาดเหลืออะไรก็แวะมาแต่ตอนนี้เขามีการต่อยอดออกมาเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ด้วยนะครับคุณอิ๋วครับตัวของ Office Mate Plus เนี่ยคืออะไรฮะ
คือร้านขายอุปกรณ์สำนักงาน จริงๆเราก็ไม่ใช่แค่สำนักงานหรอกค่ะ ทุกอย่างเพื่อภาคธุรกิจที่ธุรกิจต้องการ ในการเปิดลงทุนนะคะ คือเรามองตลาดต่างจังหวัดเอาไว้
ครับผม
ค่ะ ซึ่งก็เปิดนอกห้างได้เลย เป็นอาคารพาณิชย์ อย่างเช่นมีอาคารว่างห้องเดียว2ห้องแบบนี้เปิดร้าน Office Mate Plus เราได้เลยค่ะ
ก็คือสามารถเอา Product เอา Service ไปลงได้เลย
ใช่
ลงทุนเริ่มต้นที่เท่าไหร่ฮะ
ลงทุนเริ่มต้นคือ2.9 ล้านค่ะ พร้อมเปิดพร้อมขายด้วย ในนั้นก็จะมีค่าสินค้าให้แล้ว การก่อสร้างให้แล้วตกแต่งรวมถึงระบบของ
ครับ
Office Mate ด้วยค่ะ
ระบบนี่หมายถึงว่าระบบสต็อก
ใช
ระบบการจัด่การการบริหารทุกอย่างเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะ ทาง Plus ของเราค่ะ คือสามารถขายได้ออนไลน์ได้ด้วยนะคะ หรือว่ามีเป็นระบบ Direct Sale เนาะ เพราะฉะนั้นระบบที่พูดถึงก็คือระบบโลจิสติกด้วย การบริหารสต็อกด้วยค่ะแล้วก็ระบบการขนส่งต่างๆ
ครับ
หรือว่าการรับออเดอร์คลังสินค้า Office Mate ค่ะ ไปส่งสินค้าถึงบ้านลูกค้าของคุณได้เลยค่ะ ทั่วประเทศ
จุดคืนทุนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับจาก average ทั้งหมด
ค่ะ คืนทุนมาตรฐานของเราเลยคือ 3 ปีครึ่ง
ประมาณ3 ปีครึ่งเนาะ
ค่ะ ใช่ ในสัญญาแฟรนไชส์6ปี
ใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อลงทุนได้ทางไหนครับคุณดิว
ค่ะ สามารถ add Line มาได้ที่ @ofm_plus นะคะ หรือว่าโทรมาที่ 099-128-5000 ค่ะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับใครสนใจธุรกิจแบบนี้นะครับทักหาได้เลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ บอกเลยฮะแค่เห็นชื่อแบรนด์ก็รู้สึก feel good แล้วฮะกับแบรนด์มีความสุขนะสวัสดีครับคุณเด่นครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
คุณเด่นครับถามหน่อยได้ไหมครับว่าแบรนด์มีความสุขเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ
คืออะไรฮะมาเป็นกระบอกกระบอกแบบนี้
ครับก็ตามชื่อนะครับแบรนด์เราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขในการดื่มชานมไข่มุกนะครับแล้วแบรนด์เราเป็นที่เดียวของประเทศไทยนะครับที่เป็นชานมไข่มุกกระบอก
<laughs> ครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาร่วมรักโลกแบบมีความสุขแบบนี้
ครับผม
ตอนนี้เริ่มต้นเท่าไหร่ฮะ
ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้นนะครับอยู่ที่248,000 บาทครับก็จะได้ชุดแฟรนไชส์ครบเลยแล้วเราจะมีทีม interior ออกแบบให้การตลาดเข้าไปดูแลครับผมจากนั้นจะเป็นค่าก่อสร้างครับซึ่งเราก็แล้วแต่พื้นที่ทางลูกค้าครับผม
แล้วจุดคืนทุนอยู่ที่ประมาณ average ประมาณเท่าไหร่ฮะ
จากสถิติที่เราเก็บไว้นะครับทั้งหมดอยู่ที่ประมาณครึ่งปีครับคืนทุน
ครับผม โอ้โหถือว่าเร็ว
เร็วมากๆใช่
มากๆนะฮะถ้าใครสนใจอยากลงทุนกับมีความสุขตอนนี้ติดต่อทางไหนครับคุณเดน
ครับผม ครับ ทาง Facebook ได้เลยครับแล้วก็ทางเพจหน้าหลักของเราก็ได้ครับทางช่องทาง Website ก็ได้ครับ search ตามนี้ครับมีความสุขครับผม
หรือจะเบอร์โทรตามที่ขึ้นข้างล่างได้เลยนะครับ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณคุณเดนด้วยนะครับขอบคุณครับปังๆครับคุณเดน
ครับขอบคุณมากครับ ครับผมครับ ครับ
โหทุกคนไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้ Nescafe นะฮะเขามีในส่วนของแฟรนไชส์ให้เรามีธุรกิจร้านกาแฟเป็นของตัวเองได้แล้วนะฮะสวัสดีครับคุณตาลครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหคุณตาล Nescafe ตอนนี้เรามีกลยุทธ์อยากจะให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาเปิดแฟรนไชส์เป็นเจ้าของร้านกาแฟของ Nescafe ได้แล้ว
โมเดลเนี้ยก็จะเป็นโมเดลคาเฟ่นะคะ เสิร์ฟกาแฟสดนะคะ จากเมล็ดกาแฟเลยนะคะ
ถ้าอยากจะเปิดเนี่ยมีทั้งหมด 3สเกลด้วยกัน
อืม ใช่ค่ะ
ให้ได้เปิดอันนี้เป็นสเกลเริ่มต้นถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ อันเนี้ยคือวันเนี้ยค่ะที่งานอ่ะเราจำลองโมเดลที่เป็นแบบ The Counter นะคะมาให้ดูกันเป็นโมเดลเริ่มต้น
ครับ
ราคาแพ็กเกจจะอยู่ที่ 1.6 ล้านบาทนะคะ ต้องมีพื้นที่อย่างน้อย 30 ตารางเมตรนะคะ
อืม
แบบที่2เนี่ยจะเป็น Fit in Space คือทางว่าที่ผู้ประกอบการมีอาคารพาณิชย์
อืม ครับ อืม
มีบ้านอยู่แบบว่าอุ๊ยฉันไม่ได้ทำอะไรอะอยากเปลี่ยนเป็นคาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นโมเดล Fit in Space เลย ซึ่งพื้นที่เริ่มต้นจะอยู่ที่
ครับผม
60 ตารางเมตรนะคะ ราคาแพ็กเกจเริ่มต้นอยู่ที่ 2.8 ล้านบาทนะคะ
โอ
และแบบสุดท้ายค่ะ
้ ครับผม
มีที่ดินว่างเปล่ามาเปลี่ยนเป็นคาเฟ่ได้เลยนะคะ โมเดลเราจะเริ่มต้นที่ 60 ตารางเมตรเหมือนกันนะคะ
ครับ
โดยที่ราคาแพ็กเกจจะเริ่มต้นอยู่ที่ 4.2 ล้านบาทค่ะ
อืม
ซึ่งในราคาแพ็กเกจตรงนี้ค่ะ
ครับ
ได้คาเฟ่ทั้งร้านแบบนี้เลยนะคะ เอาไปเปิดนะคะ โดยที่เราเรียกว่าดูแลครบจบตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะคะ ให้คำปรึกษานะคะ ให้ข้อมูลนะคะ training นะคะ support จนลูกค้าสามารถเปิดสาขาได้นั่นเองค่ะ
ใครสนใจสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับคุณ
search ใน Facebook ค่ะว่าคาเฟ่เนสกาแฟนะคะคาเฟ่ CAFE นะคะ เว้นวรรคเนสกาแฟนะคะ ทักเข้ามานะคะ หาแอดมินของเรานะคะ ว่าสนใจอยากจะเปิดนะคะ โมเดลธุรกิจคาเฟ่เนสกาแฟนะคะ
ครับวันนี้ขอบคุณตาลด้วยนะครับขอบคุณครับอันนี้ผมเอากลับเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ
โอเค
สักร้านเนี่ยค่ะสักร้าน
ทุกคนนะฮะตอนนี้นะฮะแบรนด์ชาไข่มุกที่เรารู้จักกัน แล้ววันนี้เราอยู่กับคุณแนนนะมาพูดคุยกันดีกว่าสวัสดีครับคุณแนน
สวัสดีค่ะ
คุณแนนครับ อันนี้คืออะไรครับชาไข่มุกสโนโคน
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะจะเป็น product ใหม่ของชาไข่มุกของเราเลยค่ะจะเป็นบิงซูนะคะ
ครับ
เริ่มต้นที่ 19 บาทค่ะ และจุดเด่นกว่านั้นนะคะ ก็คือจะมีน้ำเลมอนอยู่ที่ 9 บาทค่ะ รสชาติที่มีจะมีชาไทยนะคะ นมชมพูโกโก้มัทฉะค่ะ และจุดเด่นกว่านั้นก็คือเป็นตัวนมสดเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ
แล้วก็มีท็อปปิ้งต่างๆตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะลงทุนใน
ใช่ใช่ค่ะ
Snow Cone
ค่ะ
เริ่มต้นที่เท่าไหร่ฮะ
เริ่มต้นนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 358,000 ค่ะ จะได้ซุ้ม stand alone นะคะ ไปเปิดหน้าร้านได้เลยขนาด5คูณ3ค่ะ
นี่ครับทุกคนใครอยากมีธุรกิจเปิดบิงซูใครสนใจติดต่อได้ทางไหนฮะคุณแนน
สามารถ add Line @ชาไข่มุกเข้ามาได้เลยค่ะ at sign นะคะ CHAKAIMUK ค่ะ ชาไข่มุกค่ะ
โอเคครับผมตอนนี้เปิดที่นี่ที่แรกนะครับใครอยากได้ใครอยากเป็นเจ้าแรกๆของประเทศไทยรีบจับจองไปเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์นี้ได้เลยครับวันนี้ขอบคุณแนนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ถูกต้อง ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่เมืองไทยก็ต้องกินอะไรที่มันเป็นแบบ feel มะพร้าวโคโค่เนาะวันนี้เราอยู่กับแบรนด์โคโค่วอลครับสวัสดีครับอันนี้พี่อะไรนะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ซูซี่ค่ะ
พี่ซูซี่ครับพี่ซูซี่ครับโคโค่วอล์กให้บริการเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ แบรนด์ของเราเป็นแบรนด์เครื่องดื่มที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากมะพร้าว มะพร้าวที่เราใช้ก็จะมาจากเกษตรกรของไทยเรานี่แหละค่ะ
อืม
ก็มารังสรรค์เป็นเมนูต่างๆ เมนูของเราเนี่ยที่เป็น signature ก็จะมีตัวมะพร้าวปั่นนมสดค่ะ
ครับ
คือตัวมะพร้าวปั่นนมสดของเราเนี่ยจะมีเนื้อมะพร้าวกรุบๆด้านล่างเนี่ยค่ะให้เคี้ยวด้วย
ราคาค่าใช้จ่ายในการลงทุนแฟรนไชส์นิดนึงครับว่า
ค่ะ
เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
แฟรนไชส์ของเรานะคะ ลงทุนอยู่ที่ 59,900 บาทค่ะ
โอ้ 59,900 ถือว่าราคาดีมากๆในราคานี้ได้อะไรไปบ้างครับ
ค่ะ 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 ในราคานี้ลูกค้าจะได้อุปกรณ์นะคะ แล้วก็วัตถุดิบพร้อมเปิดร้านได้เลย แล้วก็มีป้ายไฟแถมด้วย
อืม โอ
เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีเคาน์เตอร์อยู่แล้ว
้
มีซุ้มหรือว่ามีร้านอยู่แล้ว
ครับ
ก็ลงทุนเป็นไซส์นี้ได้เลย
อื
ค่ะ
ม
แต่ถ้าหากว่าอยากได้ตัวร้านไปด้วยก็ถ้าเป็นไซส์นี้ก็จะอยู่ที่ 129,900 รวมโครงสร้าง
จุดคืนทุนนี่ average อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณ 3-6 เดือนขึ้นอยู่กับพื้นที่นะค่ะ
อืม อุ๊ยถือว่าโอเคนะใครสนใจติดต่อได้ทางไหนครับพี่ซูซี่
ค่ะติดต่อได้ที่เพจ Coco Walk นะคะ หรือว่า Line แอด
coco_walk หรือว่าเบอร์ 0991788793 ค่ะ
โอเคครับ วันนี้ขอบคุณพี่ซูซี่ด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมนะฮะโคโค่วอล์กนะฮะน้ำมะพร้าวน้ำหอมล้วนๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วมาถึงแบรนด์ในส่วนของ Laundry กันบ้างนะฮะกับแบรนด์ที่ต้องบอกว่ามีแทบทุกซอกทุกมุมในประเทศไทยครับกับ Ottery Wash and Dry นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ ผมจะต้องสัมภาษณ์ใครดีครับเนี่ยอันไหน
อันนี้เป็นตัวเอกค่ะตัวเอกตัวเอก
อันนี้เป็นตัวเอกนะฮะ
แต่ว่าถ้าสัมภาษณ์ตัวเอกอาจจะไม่ได้คุยวันนี้ <laughs> ไม่ได้อะไรใช่
<laughs> อาจจะจับใจความอะไรไม่ได้นะครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามพี่กบแล้วกันนะครับว่าตัวของ
ค่ะได้
Ottery เนี่ยตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับทั่วประเทศ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยทั่วประเทศก็มีประมาณ 1,300 กว่าสาขาแล้วค่ะ ทั่วประเทศไทยที่เปิดไปแล้วนะคะ
โอ้โห
แล้วก็มีที่กำลังก่อสร้างอยู่อีกด้วย
มีอะไรใหม่ๆมานำเสนอให้กับนักลงทุนที่มาในงาน TFBO บ้างฮะ
สำหรับลูกค้าที่ซื้อไซส์ M หรือว่าไซส์ M Plus เนี่ยค่ะก็จะได้รับส่วนลดเนี่ย 50%สำหรับเครื่องซักขนาดกลาง 14 กิโลกรัมจำนวน 1 เครื่องนะคะแล้วไซส์
ครับ
L เนี่ยจะได้รับเป็นไซส์ L Plus เลย
ครับ
คือลูกค้าซื้อไซส์ L แต่ว่าได้ L Plus นะคะ แล้วก็แถมฟรีอีกค่ะ แถมฟรีเครื่องซักขนาด 9 กิโลกรัมจำนวน 1 เครื่องค่ะ
อือหือ
รวมทั้งสิ้นเนี่ยจากเดิมได้ 10 เครื่องกลายเป็น 11 เครื่อง
อืม
ค่ะ แล้วก็มีซื้อไซส์ L Plus จะได้รับเป็นไซส์ XL
โอ้โห
สำหรับลูกค้าที่วางเงินจองภายในงานเนี่ยจะได้รับน้ำยาไปขายฟรีเลยค่ะตลอดเดือนแรก ให้ลูกค้าเนี่ยที่ลงทุนซื้อแฟรนไชส์กับเราไปขายต่อให้ลูกค้าได้เลย
ครับ โอ้โหจริงไหมฮะ โอเคครับ <laughs> โอเคสอบถามนิดนึงได้ไหมครับว่าลงทุนไปแล้วเนี่ยประมาณกี่เดือนหรือว่ากี่ปีในเรื่องของการคืนทุนครับ
นี่ครับ ภาพรวมนะคะ โดยภาพรวมเฉลี่ยทุกสาขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 ปีครึ่งถึง 4 ปีค่ะ
อืม ใครสนใจติดต่อได้ทางไหนครับพี่กบ
ตอนนี้ก็มาที่งานได้นะคะงาน TFBO ที่ไบเทคบางนาอยู่ที่ฮอ EH104 หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรต่างๆเนี่ยก็มาที่ Facebook Fanpage ได้เลย Ottery Wash and Dry ค่ะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่กบด้วยนะครับขอบคุณ
ยินดีมากค่ะ
น้องออทรีด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบา
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ย และเราก็มาถึงกับอีกหนึ่งธุรกิจนะฮะโอ้โหมาสคอตเขาน่ารักมากครับกับ Brownie 24 Hour Wash and Dry นะฮะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ผมต้องถามนิดนึงครับว่าความเป็นมาของแบรนด์ Brownie นี่คือยังไงบ้างครับ
Brownie Wash and Dry เราเริ่มต้นมาจริงๆ เราเริ่มต้นมาแต่ปี 55 แล้วนะ ภายใต้
ครับ
Umbrella Company ของเรานะครับจริงเรามีหลากหลายธุรกิจเลย
อืม
แต่หลักๆ เลยคือเราทำปั๊มลม ยี่ห้อชื่อว่า Delta Compressor Asia
อ่าครับ
นะครับซึ่งดูแลให้กับปั๊มน้ำมันทั่วประเทศปั๊มลมที่เราเติมลมในรถยนต์นั่นแหละจากนั้นเราก็เลยขยายธุรกิจออกมา
อ่า ครับ
เราเห็นว่ามันมีโน้ตฮาวใกล้เคียงกัน เราเลยมาทำเรื่องเครื่องซักผ้าแล้วก็เปิด
อืม
service brand มาเป็นตัว Brownie ครับ
คราวนี้ถามหน่อยได้ไหมครับว่าตอนนี้ Brownie 24 Hour Wash and Dry ตอนนี้เนี่ย
ครับ
มีกี่สาขาแล้วฮะ
ตอน นี่มีอยู่ประมาณ 100 กว่าสาขาครับ
โอ้เยอะมาก
ครับผม
เพิ่งเปิดได้กี่ปีครับประมาณ
ตอนนี้ตัวบราวนี่เอง3 ปีครึ่งครับ
3 ปีครึ่ง สอบถามในเรื่องของราคาค่างวดในการลงทุนหน่อยได้ไหมครับว่าเท่าไหร่บ้างครับ
ได้ครับ ได้ครับบราวนี่24ของเราครับ เริ่มต้นลงทุนอยู่ที่ 2 ล้านบาทนะครับ จริงๆคือ 1.99 นะ 1.99 ล้านครับผมพร้อมตกแต่งพร้อมอะไรเรียบร้อยเบ็ดเสร็จเลยครับ
ใครที่อยากลงทุนติดต่อได้ทางไหนฮะ
ครับ ติดต่อ Brownie Watch ได้นะครับผมที่ Line แอดเครื่องหมาย at sign แล้วก็ BROWNY Brownie Watch ครับผม
โอเคครับผม 1.99 เท่านั้นนะฮะใครสนใจนะครับ
ครับ
ติดต่อได้ทางข้างล่างนี้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อย โอ้แล้วตรงนี้ต้องบอกว่ามาเป็นเครือเลยฮะสำหรับเครือสบายนะครับวันนี้เราอยู่กับพี่จุ้ยนะครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บพี่จุ้ยครับวันนี้ในงาน TFBO นะฮะสำหรับเครือของสบายเนี่ยเรามีอะไรมานำเสนอให้กับนักลงทุนบ้างครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัวสบายเองเนี่ยมีหลายผลิตภัณฑ์นะครับที่จะให้นักลงทุนเนี่ยที่ต้องการซื้อแฟรนไชส์เนี่ยได้ดูว่ามีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ไหนเหมาะกับการลงทุนบ้างนะครับ
ครับ
อย่างตัวแรกเนี้ยขอนำเสนอเลยนะครับ ก็คือเป็นร้านรวมพัสดุส่ง
ครับ
เราเป็นศูนย์รวมขนส่งชั้นนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ไทย เคอรี่ J&T แล้วก็ตัว DHL นะครับ ราคาแพ็กเกจเริ่มต้นจริงเนี่ย
ครับ
กับนักลงทุนเนี่ยที่มีอุปกรณ์แล้วเนี่ยสามารถเริ่มต้นเพียง 666 บาทเอง
ฮะ600เองเหรอครับพี่
เดี๋ยวนี้เปิดแฟรนไชส์รวมพัสดุส่งเนี่ยลงทุนน้อยมากนะครับ
ครับ โอ้
ก็มีแค่บริการก็สามารถเป็นร้านศูนย์รวมส่งพัสดุได้แล้ว
โอ้โหแล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีอุปกรณ์เลยฮะ
นะครับ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ก็จะมีแพ็กเกจเพิ่มเติมขึ้นมาก็คืออยู่แค่ 17,700 ก็จะมีทั้งเครื่องชั่ง
ครับ
ตัว print label นะครับ ตัวปริ้นใบเสร็จ แล้วก็ตัวอ่านบาร์โค้ด
ครับ ผมว่าน่าเป็นแฟรนไชส์ที่ราคาดีมากๆเลยนะในงานนี้นะครับสำหรับ
ใช่
Chips Smile
ทางสบายเองก็จะมีร้านสะดวกซักภายใต้ชื่อสบายวอชนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าการเริ่มต้นแค่ 999,000 บาท
ได้อะไรไปบ้างครับในราคานี้
นี่ครับ 999,000 บาท จะเห็นว่า นักลงทุนจะได้ทั้งเครื่องอบ 4 เครื่อง
ครับผม
เครื่องซักอีก 4 เครื่อง แล้วก็จะมีตู้แลกเหรียญกับตู้ที่เป็นพวก
อ๋อ น้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้า
น้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้าอยู่ในนี้เลยนะครับ
อ๋อ ใครสนใจธุรกิจทั้งหมดนี้เข้าไปติดตาม detail ได้ทางไหนครับพี่จุ้ย
ครับ ก็จริงๆของสบายเองก็จะมีตัวเว็บไซต์ Facebook นะครับก็คือเข้าไปสบายเทคได้เลยครับ
ครับผม สบายเทคนะครับ
ใช่ครับ เข้าไปดูรายละเอียดในนั้นได้เพิ่มเติมได้เลยครับ
โอเคครับนี่เป็นอีกหนึ่งเครือครับที่น่าสนใจมากๆแล้วผมบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการลงทุนนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่จุ้ยด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าจุใจกันสุด ๆ เลยฮะ นี่ยังเป็นเพียงแค่แฟรนไชส์ส่วนหนึ่งนะครับของงาน TFBO ในปีนี้ที่ทางลงทุนแฟรนไชส์พาทุกคนไปสัมผัสครับ ยังมีอีกหลากหลายแฟรนไชส์นะที่น่าสนใจให้ลงทุนครับ หากใครสนใจนะครับแฟรนไชส์ตัวไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นตัวกลางช่วยประสานนะฮะให้คุณได้ลงทุนนั่นเองครับ หรือว่าถ้าใครนะครับอยากจะเข้ามาพูดคุยใน community ของเราก็มีเช่นเดียวกันครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับในเพจลงทุนแฟรนไชส์ครับแล้วก็ลงทุนแฟรนไชส์ในแพลตฟอร์มอื่น ๆ นั่นเองครับ เข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือเข้าไปหานะครับว่ามีแฟรนไชส์ตัวไหนที่น่าลงทุนได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่กับงาน TFBO 2025 ในปีหน้าครับลาไปก่อน สวัสดีครับ